สวัสดีค่ะ คุณลุงค่ะ
สวัสดีค่ะลุงแปงค่ะ
เออสวัสดีทุกคนเรื่องว่าให้ตัวให้มานะ
ค่ะได้ยินว่าคุณลุงนี่ฝันเนาะค่ะฝันจังไดค่ะ
เออพันมาได้ตีหัวหมาอย่างว่า เลือดเต็มหัวมันเลยเพชรเลยมาก็ได้มาพันเห็นปูดออกในขาอีก
ค่ะ
เลย
อืม
ขึ้นสุดท้ายมาพันเห็นปูดในขาออกมานะ
ปูดนี่ก็
ปูดในขานี่อยู่ขาลุงเองแม่นบ่
ขาเองในขานี่ล่ะนี่ขาข้างนี่ล่ะ
ปูดออกขากับไม้ว่าเนื้อป่งสันบ่
ค่ะ
เนื้อปรุงออกมาดำเปิดนะ
คุณลุง อืมเนื้อป่งค่ะ
มันก็เขาล็อกตัวเดียวกันล่ะมันเขาล็อกกันพอดีเลยนะ
ค่ะ
มีเท่านี้พันทำ
ค่ะคุณลุง
เขาเขาลอกกันกับกับตีหัวหมา
เออมันเขาล็อกกันแต่ก็พันแถลงนะ
ค่ะให้ลุง
ค่ะ
มันมาเขาล็อกคือเก่า
ตีตัวเลขลุง
ตีตัวเลขตัวใดก่อนคุณลุง
ที่ที่แรกให้หนึ่งศูนย์หากับกันหนึ่งศูนย์หกนำมีเท่านี้เลย
อ๋อ กันไว้เนาะค่ะเนาะ
กันไว้เพราะว่าลักษณะนี้ขยำขึ้นแต่หนึ่งหน้าค้างไงเป็น
ค่ะ
ค่ะโซ่แน่คุณลุงโซ่แน่
หาเป็นหกก็ได้นะ
ขาเป็นหาเป็นหกด้วยกันไว้
กันไว้หัวมากับหัวหาหกเก่านะแต่ว่ากันไว้น้ำ
อืม อืม ค่ะ
ยามัน
ค่ะ
ค่ะ
เปิน
ค่ะค่ะ
ค่ะ ตัวเลขคุณลุงเนาะค่ะหนึ่ง
นี่ละงามอยู่เลยงวดนี่
ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกเท่านี้
อายุลุงแปงกับหกสิบแปดปี
หกสิบแปด
ตัวสี่ศูนย์นี่
คิดหนักเนาะ
คิดมักเพิ่นว่าค่ะ
ค่ะ
วันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะ
แอน
ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะ
นางหกโค้งเลยนางหกคนขี่ลูกเลยเหมือนนี้
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
คนขิงลูก
คุณลุง
อ่าเอา
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ถือ